นี่คือออฟฟิศของฉันที่บ้านนอก นี่แหละคือออฟฟิศใหม่ สะระแหน่ อาให้มาปลูก นี่ก็คือมะเขือกำลังงามได้ปุ๋ย หน่อกล้วยก็กำลังขึ้น นี่คือที่ทำงานใหม่ของเรา ต้นมะละกอก็กำลังสูงขึ้น ได้ปุ๋ย นี่คือออฟฟิศใหม่ของเราค่ะ มะละกอพันธุ์เตี้ย มะม่วงเบา วันนี้ลมแรงค่ะ พริกใส่แต่ขี้วัวค่ะ เขาบอกพริกให้สวยต้องใส่ขี้ไก่ แต่เรายังไม่ได้ไปซื้อขี้ไก่ค่ะ เลยซื้อแต่ขี้วัวมาใส่ก่อนนะคะ สุขใจเมื่อได้เข้ามาในสวนค่ะ นี่ค่ะ มะนาว แป้นพิจิตร ฝรั่ง หน่อกล้วย พุทรา กำลังขึ้นค่ะ ผลประกอบการเดือนกว่าๆนะคะ เริ่มทำเมื่อปลายเดือนธันวาคม นี่คือผลประกอบการของเราค่ะ ปลูกถั่วนี่ถือว่ายากนะคะ ยากมากค่ะ ใครปลูกได้ขายยอมรับค่ะ อันนี้ใส่ขี้วัวค่ะ นี่นะคะ อันนี้มะเขือเทศ สงสัยดินที่นาเราจะเหมาะกับมะเขือเทศค่ะ เพราะว่าปลูกแล้วงามมาก ใส่ขี้วัวค่ะ นี่นะคะ จริงๆมันต้องเอากระจายออก แต่เรากลัวมันตายค่ะ เพราะมันต้นมันใหญ่ แล้วดินมันเริ่มแห้ง กำลังออกดอกค่ะ ตัวนี้ก็คือถั่วพุ่มค่ะ วันนี้ วันนี้แดดมันลมมันแรงค่ะ นี่คือถั่วพุ่มนะคะ น้ำโซลาร์เซลล์เราเพิ่งมาเปิดช่วงเย็นนะคะ น้ำเราไม่ ไม่แรงนะคะ เพราะว่ามันแค่สิบสองเมตรนะคะ นี่นะคะ ข้าวโพดเราก็ปลูกเล่นๆไปค่ะ ปลูกเล่นๆค่ะ วันนี้คือกระเจี๊ยบนะคะ กำลังขึ้น ปลูกเล่นๆไปค่ะ เพลินๆดี กำลังจะมาเอา ผักบุ้งไปฝากเพื่อนค่ะ นี่ก็คือข้าวโพดนะคะ ทำคนเดียวค่ะ ก็มีช่วงปิดเทอมลูกและหลานมาช่วยรดน้ำ นี่คือผลประกอบการของเรานะคะ สุขใจค่ะ